ปรับ brightness จนกระทั่งภาพทางซ้ายไม่มองเห็น
เสียงก็ไอ้นี่ไงพี่ general
อ๋อ
อันเนี้ยอุ้ยเหี้ยหน้าตาผีแม่งแล้วมาแล้ว
จริง
โอ้โห
ผีร้ายผีไม่ดี
วัยรุ่นโหดร้ายกับเราขนาดนี้อยู่ในเกม Sign of Silence นะครับ
ผีไม่ดี
<laughs> มีไดอารี่ด้วยอ่ะ อ้าวแล้วกดผิดกู exit ทำไม Language brightness capable volume มันมาลดอะไรไม่ได้เลยว่ะ มันลดอะไรไม่ได้เลยมันลดได้แค่แบบเสียงเสียงหลักมันอะ
ใช่เสียงหลัก
พี่ว่าเจ็ดสิบ
โอ้ หนูหนูก็ตั้งไว้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้ากำลังดีโอเคป่ะเดี๋ยวกูเชิญไปละ อ้าวทำไมกูชวนในบอสไม่ได้อะ เอ้า
เข้าไงอ่ะ
เล่นสร้างห้องดิเล่นสร้างห้องให้พี่หน่อย
เขาไม่ต้องผมวะเชื่อเฮ้ย
ก็พี่มองไม่เห็นนะ
อินเวสแล้วแล้วแบบภาพโคตรแตกอะภาพโปรไฟล์อะ
มาว่ะ accept เฮ้ยมาแล้วว่ะปิงสองร้อยแปดสิบพ่อมึงไงเหี้ย
อุ้ยหัวร้อนหมดเลย
เปลี่ยนตัวละครเป็นตัวละครพี่จะเป็นพี่จะเป็นอีลิกอีลิก
อีลิโก
ผมจะสวมบทบาทเป็นไอ้เหี้ยนี่แล้วกันที่มันเป็นอะไรวะกัปตันอเมริกาคนที่สองอะ
ไม่ใช่อะไรเลยโอ้ยเหลือ
กดเลย
เหลือบอลละ
ไม่ไปได้ไหมไม่พร้อมได้ไหม
มังกรดำ
เข้าไปในเกมน่าจะลื่นอยู่เปล่า
เราจะหนีจาก
น้ำ
เราจะหนีเราจะหนีผ่านทางไหนทางทางเรือเอ้ยเราออกทางเรือกัน รอบนี้
กูโดนผี frame by frame หักคอแน่
มันมัน ถาม ทางทางเรือแล้วกัน
อุ้ย เดือน October ที่หนึ่งนะครับคืนนี้ครอบครัวได้ส่งนักเรียนเพื่อไปติดต่อกับตำรวจแล้วมีเด็กที่ไปทริปนั้นหายตัวไป
โหลดเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
ผมยังอยู่ข้อแรกอยู่เลย
น่ากลัวไว้เฮีย
แบบ
หนูอย่างเงี้ยทั้งเกมเลยแม่งเอ้ย
โอ้ ไอ้บอสมึงอยากตายเหรอเฮีย
เฮ้ย ออกเกม
อุ้ย
มาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วครบแล้วเนี่ย
ไม่ไม่มันมันมาแล้วเหรอ
มามาแล้วมันมันตั้งแต่เริ่มเกมมันก็มาเลยไหม
ชูปามิมุเยโย
ทำไมหัวใจเต้นอะพี่
ให้เก็บทางเรือคือตามหา
อันนี้คือ
boat station เว้ยตามหา station เรือก่อน
อืมแล้วเสียงคือแบบ
แต่อันนี้เราเราไม่เอาใช่ไหมเราไม่ไม่หนีทั้ง
ห้าวิมา
ลิฟต์เหรอลิฟต์ต้องหาฟิวทั้งสามมันนะเราต้องออกลิฟต์ได้วะ
แล้วเปิดไมค์ในเกมทำไมอะใครอะ
ใครเปิดกูเหรอ
ทำไมมัน delay delay วะ delay delay วะ
นั่นดิทำไมมันดีเลยวะ
ก็ ping สามร้อยไอ้เหี้ยไม่ดีเลยได้ไงอะ
โอ้ยเหี้ย
อะไร
เอ้า
อุ้ยอุ้ยค้าง
โอ้โห
มัน jump scare กูแล้วก็ออกเกมเลย
ค้าง
เอ้า
เอ้า
ไอ้เหี้ย
ไปตรงนี้เลย
แม่ง
อ่าเราเราออกเราออกจากออกด้วยลิฟต์ก่อนมาทางนั้นเราออกด้วยลิฟต์ก่อน
หลอก เอ้ยไม่ไม่เร้าใจเลยเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงแป๊บนึงนะ
เนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีเห็ดที่กิน เห็ดที่กินไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวเราออกด้วยออกด้วยลิฟต์กันก่อนเลยเราจะเราจะต้องหาฟิวทั้งสามอันไว้เลย
เราจะตามมัวกันทำไม
อ่ะแล้วกด M อ๋อแมป
อ๋อไม่เห็นมีอะไรเลยเอ็ม
เฮ้ยใครข้างหลังสู้ด่ะ
ไม่
ไง
ไม่พ่อมึงดังใช่ไหมเลย
หนูถามจริงเวลาเข้าป่าเนี่ยมันต้องมีแบบโดนตีโหมลงขนาด
ใคร
กูเกลียดท่าเดินตัวละครหญิงใช่ไหมเลย
นี้เลย หนูกระตุกอ่ะ
เฮ้ย เอาลาดปะเนี่ย
กูเจอแล้วหนึ่ง
เจออะไร
ข้างหน้านะขึ้นไปดูดิ
ไอ้ไอ้เหี้ยค้างค้างเอ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คน มันจะดีกว่าถ้าไม่ส่งเสียงในป่านี้
ฟังนะ เอา
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันผีหรือคนวะ
คนหนึ่งอะ มาเตือนเรา
แต่มันแต่มันล่องหนหายไปเลยนะพี่
คนแหละเขาตั้งใจให้แบบ ตกกลัวเล่น
เห็นบนหลังคาปะ เห็นไอ้เหี้ยนั่นปะ นั่นนั่นนั่นมันบอกว่า อย่าส่งเสียงดังใช่ไหมแล้วก็ย่องไปเลย เฮ้ยดันใครดันวะ
พี่บุ๊ค
กด A เก็บไดอารี่อืม
กด E ไม่ใช่เหรอ
อ่านไม่ออก
อืม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยา
แล้วมึงจะมาไต่
ไอ้เหี้ยลอยได้ อย่าหันมานะเหี้ยกูตกใจนะ เฮ้ย
เค้ก อยู่นิ่งๆหนึ่งวิ
เอาไอ้แม่มึงตาย It doesn't seem to open
มันเปิดไม่ออกกันเลย
ไอ้เหี้ยเราต้องไปบ้านนั้นเหรอ อ้า อ้ากูตาย นี่คือผมตายยังวะ
ตายแล้วกูก็ตายแล้ว
สมัยกูไปตายในบ้าน
ยังยังยัง
กู
เอ๊ะ
ผมยังไม่ตายไม่ใช่เหรอ
ชุบไม่ได้
เกิดใหม่ได้เอ้า
อ้าว
เฮ้ย
อุ้ย
ใครกระโดดวะ
ฮะ คือคืออะไร
เฮ้ยเห็น objective ป่ะใต้บ้านไอ้ที่ผีอยู่เห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็น เล่นมึงไปเลย
ผมเองผมเอง ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเหยียบหัวกู
อย่าอย่าเปิดไฟฉายอย่าเปิดไฟฉายกด F กด F เฮ้ยกระโดดทำไมอ่ะ
มันหันมาแล้ว
กูไม่ได้โดดเค้กตกจากหัวกู
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรน่ากลัวเลย
พี่บอสไปไหนอ่ะ
โอ้
ไม่ผมว่าเราต้องหาไอ้นั่นก่อนไอ้ที่มันเก็บเรือ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ฟิวส์ฟิว
เก็บเรือคืออะไรวะ
ไม่เราจะไปทางเรือไม่ใช่เหรอเราจะไปหาฟิลทำไมอะ
เออวะเราจะไปลิฟต์หรือเรือก่อนเนี่ย
ต้องหามอเตอร์หรือเปล่า
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าได้หมดอะอะไรที่มันรอดก่อนนะตอนเนี้ย
ดูก่อนว่าถ้าเจออะไรก็ออกกันนั่นแหละ
แล้ว ผมงงว่ะไอ้เหี้ยตั้งชื่อ Sarcasm กันหมดเลย เฮ้ยอันนี้อะไรอะ ตั๊กแตนยักษ์เหรอ
ใครร้องในป่าวะกูว่าใช่แน่เลยไอ
ลัท ลัทธิเหี้ยแล้วนะ
เอาลาดมาเนี่ยเกมเนี่ยอุ้ย มึงดูนั่นดิมึงเห็นปะ สว่างสว่างทางซ้ายอ่ะ
อะไรแดง
กดเหี้ยอะไร
Siren Head ไอ้เหี้ย
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวคือให้กูกดอะไรมึงไม่สอนกูเลยเหรอ
อีเปล่า
E ไง E อันนี้มันต้องพลิกล็อกมั้ง
อีเพื่อเปิดเออมันต้องมีของก่อนเพื่อนอุ้ย
อ๋อ
โอ้ย
โล่ง
ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
โดดทำไม
ไม่มีอะไรเลย
กูไม่ได้โดด
ปิดไฟปิดไฟใครอะ กดตัว F
กูโดนตบหัวเลย
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยตัวไหลค่ะ
เฮ้ย
โอ๊ย
เค้กไม่พูดเลยเลยเหรอ
โอ้
เราดูแผนที่ก่อนไหมว่าต้องไปตรงไหน
ไม่เราต้องเดินผ่านก่อนเราเราถึงจะเห็นแบบเป็นสัญลักษณ์ในแผนที่ เราต้องเดินก่อนอะ เดินมั่วไปเลย
พ่อมึงอะเกมผี open world กูทำจริง
เฮ้ย ทำไมมันมืดๆวะ โคตรเนียนอะ เชี่ยเรามาทำควยเลยวะ
บอกว่าเราเป็นเอ่อนักท่องเที่ยวเว้ยเด็กเด็กกลุ่มเด็กเก็บเด็กนักเรียนแล้วมา
เฮ้ยเห็น objective ป่ะในบ้านอะ
เยอะเลยอะเยอะมาก
กูยอมแทงตัวเองตายเหี้ย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย เฮ้ย
เฮ้ยข้างในเป็นมอเตอร์เรือ
เฮ้ยใครกระโดดไม่กลัวหน่อยเหรอ
ติดอะไร
มันอยู่หลังบ้านเฮ้ยได้ boat engine ไอ้สัส สวยสวยสวย เชี่ยมันอยู่หลังบ้าน
ใน อีกชิ้นหนึ่งคืออะไรอ่ะ ติด
เฮ้ย
เฮ้ยไอหมาเหี้ย
อุ้ย
อีหมาอีสัตว์มึงใช่ไหมหลอกกูต้นเกม
เทคนิคเอาลัดใช้คุ้มหรือวะ
อืม
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูนี่
พี่พี่บูม
You are not the first who will stay here.
พี่บูม
ไอ้เหี้ย
เอ้าเพื่อนร่วมทาง
ในพานเหรอ
เดินมาชี้หน้าเลยเหรอ
เอ้า กูมึงมาอย่างนี้เลยเหรอไม่บอกกล่าวกูเลย แม่งกูไม่รู้เลยว่ากิ่งไม้ที่มันห้ามเหยียบ
เฮ้ยขึ้นยังไงฮัลโหลตรงเนี้ยอ๋อกระโดด
อืม
ถ้ากระโดดโคตรเหี้ยเลย
เล่ไอ้เหี้ย
จะร้องดังหาพ่อ โบ๊ทอยู่ไหน
คือผมได้ชีวิตแบบ ชีวิตที่สองอ่ะ
Radio Tower Fishing Valley เฮ้ยเมืองตกปลาทางนี้เปล่าวะ เออเนี่ยเมืองตกปลาทางนี้แหละเฮ้ย
ไหนไหน มีทั้งโบสถ์แล้วก็คาโก้
วิ เสียงอะไรไป
เฮ้ยแม่งเลย ยืนนิ่งไปแล้ว
ฮัลโหลเค้ก
โดนอะไรอ่ะ
อู้นม ว้าว
นม
อ๋อเหลืองไม่ดูหรอก
อีแก
จู่วิ่งมาใส่หน้าเหี้ย
เอ้ย
คิดว่าดูนมลูกกูกูเตรียมขึ้นเลยเมื่อกี้
กูเจ็บคอ
เฮ้ย เฮ้ย
น้ำผึ้งมะนาวต้องเข้าแล้ว
เฮ้ยไปใส่ใครอ่ะ
กูอ้า
ไอ้เหี้ยตัวงอเลย
เอื้อ
อ้ว
เอื้อ
ไอ้สัตว์หลบกูหลบไงกูหลบไง กูเล่นเดนบายบ่อยไอ้สัตว์โอ้ย อืมอืมบันงาน
บ้านงาน
เอ้า
โอ้
เอา พี่มันปลาใส่
วิ่งพี่ โอ้ยเชี่ยเฉียวหัวกู โยงหลบเลย
เพราะเราต้องไป ตรงนู้น
รอด้วย
มันหันมามองด้วย
ว้ายเหี้ยเฮ้ย
กูอยากกูอยากเข้าแต่กูเข้าไม่ได้กูอยากเข้า
โอ้เป็นสเกกูไอ้เหี้ย
กูอยาก
จู่ๆแม่งมุดออกมาจากดินพี่ ผมกำลังดูตัวหน้าอยู่แม่งโผล่มาจากข้างหลังไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย เฮ้ยพี่ขึ้นไปเลย
เข้าไปดิประตูนะ
สคซึมอ่ะใครอยู่หลังสุดอ่ะ
ประตูนะ
เฮ้ย มันมาสำรวจบ้านอะพี่ก็นึงนะ
ไอ้บอส เอาละ
อุ้ย
เราเจออะไรอ่ะเราเจอน้ำมัน
ใช่ใช่
แต่มันเป็นตัวเลือกทางหนีที่สามเฮ้ยมันมาดักหน้าบ้าน
พี่มันอยู่หน้าประตูพี่มันอยู่หน้าประตู
มันมาดักหน้าบ้าน
บอสเราไปไงเนี่ยเนี่ย
จะบอกให้มันมาดักหน้าบ้านไอ้เหี้ยอย่าออกทางเดิมนะ อ้าวเหี้ยเอ้ยเห็นกูได้ยังไงวะ
ด็อกเตอร์
คุยหลับเลย
ด็อกเตอร์สุนินล้ม
เฮ้ยเอ้าเหี้ย อ้า
ข้างหน้า
หลบแบบบ้านงานเลยน้อง อ๋อ
เดี๋ยวนั่นมัน
ใครอยู่คนเดียวอ่ะ
นั่นผีผู้หญิงนี่
เอ้ยใครอยู่สองคนอ่ะผมพามาเลยเว้ยสวัสดี ข้างหลัง
ไอ้เล่คุย อ๋อ
อุ้ย
งานดีจริงๆไอ้เล่กู
ข้างหน้าก็มีเว้ย
โคตรเม่น
ไอ้ที่เหี้ยคือที่ร้องเพลงอยู่หลังบ้านนู่นน่ะ
ชุบเลยเฮ้ยเดี๋ยว
ปาดหัว
ตัวเหี่ยวไอ้เหี้ยเอาเฮ้ย
นี่ไง เอ้า
สวนความเลยเอาเอา
มาอีกตัวนึง
หลับไปทีละคน ผีผู้หญิงไอ้เหี้ยก็มาดิไอ้สัตว์ วิ่งหลบแบบบ้านงานไอ้เหี้ยกูไปชุบเพื่อนไงเฮ้ยมันแคมว่ะไอ้เหี้ยไม่ค่อยขี้โกงเลย
มันดัก เกิดใหม่แล้วปุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยมันแคมมันแคมมันซ้ำนะมันซ้ำนะ ใครโดนหัวโยกเลยเฮ้ย
ไม่อยากไม่อยากไปสู้ผีผู้หญิงกลัวเฮีย
Take this โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขยับซ้ายหน่อยใครใครส่องไฟฉายมั้งหันซ้ายหันซ้าย
น้ำมันว่ะ
ไปไม่ได้พี่
เอาไอ้เหี้ยตายเลย ผมตายไปเลย
เกิดใหม่ไม่ได้อะ
ใช่ไม่ได้แล้ว
อุ้ย เตดไอวี
เราต้องไปชุบเล่ว่ะบอสไม่งั้นตายห่าไปเลย
มันไม่ได้ยินเสียงคนตายใช่ไหมวะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
โอเค
ใครมันตายแล้วยังได้ยินไหมวะ
เฮ้ยวัวตายเอ้ยม้าตายไอ้เหี้ย เฮ้ย
อุ้ย
มันยังไม่ตายดีนี่หว่า
มันเฝ้าเล่อะ
โคตรเหี้ยเลยเหี้ยฆาตกรแม่งแคมป์ ชุบได้เหรอ
ชุบแล้ววิ่งไง
หมาขำเหรอ
หมาขำ
<laughs> มึงจะขำน้ำเหี้ยอะไรวะ ไม่มีเสียงผีด้วย
ฮัลโหล ไม่ได้เสร็จกระจก ไม่ได้ถอยถอยไอ้สัส
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้แผ่นนี้ item เดียวกับไอ้นี่เลย Phasmophobia อันนี้เลยเนี่ย นิตยสารอันเนี้ย จำได้ปะ
จำไม่ได้
เนี่ยอันเดียวกันเลยเชี่ยก๊อปกันมาวะ
อ๋อเอ้ยเพื่อนกูจะบอกมันคุยกันได้ว่ะ
ฟิสิกส์เหรอ
เสียงกันไม่ขึ้นคุยกันได้คุยกันได้
ใช่
อ๋อ
เสียงมันในนี่ในเกมเฮียแล้วกูเงียบมาตั้งนานห่วยเอ้ย
เออไอ มันคือเสียงของในเกมเว้ยมันคือเสียงของในเกมต้องกด V ถึงจะมีเสียงในเกมพูดได้พูดได้
อือ
มันตามมาแล้วว่ะ
อ๋อตรงนี้เป็นหมู่บ้านนี่หว่า
ใช่ใช่ เฮ้ยเพื่อนมันมาแล้วฮันเต็ดอ่ะมันปาขวานมาแล้วเนี่ย เอ้า ตายไปเลยเฮีย
ลบ เอ้า
ตายโดนไอ้บอสยิงไปละ
ข้างหน้าไซเลน
เทเลเฮดเหรอก็ยังกระซิบอยู่อีกลูก
Yes
เอ้ย
เอ้า เนี่ยรถปูแม็กอะมีอะไรปะวะ มันจะมีแบบอะไหล่รถก็ได้นะเอ้ยน้ำมันเนี่ย
เฮ้ย พลิกล็อกก่อนนะหนึ่ง ปืน flare
ปืน flare พี่บูม
เอ้าใครเก็บของกูไปอ่ะ อ๋อของกู
หนูยังไม่เก็บ
มันมันกูลืมเลื่อน
พี่บูม โลกอะ
ที่โลก
พี่บูมข้างหน้ามีปะ
ถ้าเรามีชแฉลงเราแบบเรางัดไอ้พวกนี้ได้ไหมเนี่ยประตู
ไม่รู้ว่ะถ้ามีของข้างในแสดงว่าเข้าได้เว้ยแต่ถ้าเกิดไม่มีของมัน
มีมอเตอร์อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้กูนึกว่ามันจะแบบตายยากไอ้เหี้ยมึงยิงนัดเดียวตายเลยเหรอ
อุ้ย
แล้วมอเตอร์เอากลับไงอะพี่
ยกกด E เพื่อ pick up เรียบร้อยหยิบไปละ
แบกไงวะน่ะ
แบกได้ไงวะ
ไม่รู้อะซุบเข้าไปในตัวหายไปเลย ไป ไปข้างบนบนไหมบอส กด M อะไปบนบนไหมมันมีหมู่บ้านอีก
มันมีบ้านใหญ่หลังนึงที่เรายังไม่ได้เข้ามึงมีกระสุนอยู่สองนัดเนี่ยยิงมาเลย
ใช่ใช่กูมีสองนัดกูมีสองนัด
สองนัดเลยเหรอ
เอ้ยคนมีปืนมาเข้าบ้านเร็ว
ไม่ไม่มึงได้ยินเสียงได้ยินเสียงไหม แล้วมันร้อง
ไปสิคนมีปืนอะ
มันร้องเพลงอยู่ไอ้ตัวนั้นน่ะ
ไปสิไปยิงสินัดเดียวก็ตายแล้ว
ผีผู้หญิงอะนะ
ทุกตัวแหละ
ปัง อ้าว
นิ่มจัด
อีกตัวนึงอยู่ในบ้าน อู้นม
เชี่ยตัวนี้นี่หว่า
ปลอดภัย
แม่งหาอย่างยากเลยของ
โอ้
หมดแล้วอะ
หมดได้แค่เนี้ย โอ้คุ้มไหมเนี่ยสองนัด
เด้อ
ไม่ได้อะไรเลยว่ะ
ใครร้องเพลง
ตัวเดิมผีผู้หญิง
จ่าเปิดไฟขวามือ
ผัวไม่รักใช่ไหมล่ะ
ผัวไม่รัก
เฮ้ย
ไม่ไม่งั้นมันไม่แก้ผ้ามาร้องเพลงหรอก
ใครต่อไฟฉายวะ
มันมืดไอ้เหี้ย เดี๋ยวต้องไปหมู่บ้านต้องไปบ้านหลังนั้นเหรอ
ลองของแม่
ขวามือมีกังหันลม
เดี๋ยวไททัน
ฮะ
นั่นน่ะหัวเรืองแสงทางซ้ายอ่ะทางซ้ายอ่ะไททันเห็นนะ
เอเลนเหรอ ติดอะไรวะ
ทางซ้ายอะไททันเห็นนะ
กูดไรเดอร์
เฮ้ยเหี้ยอะไรบินบินวะ
อีกาไอ้สัตว์ กาเด้งอีกาเด้ง เอฟ เคนาน
เรามาอยู่ฟาร์มแล้วว่ะแล้วไอ้นั่นอยู่ไหนเนี่ยไอ้ท่าเรือกูว่าข้างหน้านั่นแหละเลยตรงติดแม่น้ำอ่ะ
ใช่ใช่มันน่าจะติดแม่น้ำไอ้พวกท่าเรืออะไรเงี้ย
Hunter Hunter Huntress Huntress
Hunter กระโดดงับหัว
เออดูนะดูนี่
มันป่าอะไรวะ
ไปหาไอ้บอลละ
เฮ้ยทำไมมันเดินเลยเอาเอาแล้วตีกูทำไมเล่าไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้โห คุยเอ้า
เล่มันมีตัวนึงอยู่ข้างหลัง ไอ้เล่
แล้วไปเกิดมา
เค้กอยู่นู่นแล้ว
แคมป์กูอีดอก หลบแบบบ้านงานในควาย
อุ้ย โอ้
โอ้โห
ย
และที่เหี้ยคือไม่ตีคน เฮ้ย ใครโดนอ่ะ
ไม่โดนหรอก
ใครโดนวะ
กูนี่แหละ
มันไล่บอสไปแล้วมันกลับมาเฝ้าเล่ใหม่ มันก็เอาขวานตรงนั้นฟันคอนไม่ได้วะ
ไอผีเชี่ย เฮ้ยกระสุน
ให้กู
flare ว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปาไฟเลย
ปาใส่หน้ามัน
นี่ไง
What the fuck
นี่เหรอ
พี่โบ
พี่ว่าอันตรงนั้นเหรอบอส ว่าไอ้
ไม่ได้ไม่มีไม่มีอะไรเลยตรงนั้นอะ
ตรง ไม่ไม่กูว่าข้างล่างกูว่าข้างล่าง โซนข้างล่างแน่เลยของแมปอะ
อันนี้เป็นรถ
งั้น งั้นกูผายตรงนี้มาให้ได้กันนะกูไปละงั้นก็โชคดีนะ
กูก็ตัดภูเขาเลยดิ
ไปละ โอ้ ไปละ
เอ้า
อ๋อกูเฉยหันมาหาพวกกู
รีเฟกไอ้เหี้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ตัวเหี่ยว
เอา
โอ้ย วิ่งดิครับ
เอาเฮ้ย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 โปไอ้เหี้ย
วัด อุ้ย
ไม่เปิดโปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลย
ทำไมกูรอดคนเดียวอีกแล้ว
เดี๋ยวจริง
เหี่ยวหมดเลย
เร็วไปกันอีกห้าวิกูมันจะเกิดเองแล้ว
เออ ไอ้เหี้ย
เข้าที่หัว
จะบอกนะว่า
ไม่ค่อยเหี้ยผีไม่แคม ตายแบบกลางปีก
กูอยากแบบเข้าไปบวกแม่งอ่ะไอ้สัตว์
บอส บอส
เออ
มันปาใส่กูอยู่เอ้า
ชึบหลบ
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
อ้าว
แป๊บนึง
เอามันวิ่งมาเล่
ไหนพี่ ไอ้นี่มันเท่าไหร่เอ้ย
แล้วพี่บูมเปิดไฟฉายอยู่ด้วยนะ
แล้วคือกลับมาเอาเฮ้ย
พี่โดนปลาใส่อยู่แต่มันปลาปลาไม่โดนเว้ย
พี่บูมระวังนะ
เอา แล้วมัน
ปลาติดต้นไม้
ติดแล้ว
มันบ้านงาน
เออ
อุ้ยเอาเฮียลอยได้
เออ เลยระวัง
เอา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 
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรกูหมดเลยอ่ะ เฮ้ยแมปตันโอ้โอ้โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว
นี่บอสเราอยู่เฮ้ย
กด แต่ละจอไอจอแต่ละคนไม่เหมือนกันเนอะ นี่ตั้งแต่ต้น
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไม่ต้องมา
เอา ต้องขึ้นข้างบนแล้วบอสกูว่าเนี่ยเนี่ย
ต้องไปทางถนนใหญ่ว่ะ
ข้างบนน่ะข้างบนน่ะเออนั่นถนนน่ะ
ผมว่าเราต้องวิ่งผ่านไปเลย
เฮียโคตรแม่นเลย
ผมจะเบสิกฮึบ ฮึบกระโดดฮึบย่อฮึบกระโดดฮึบย่อฮึบฮึบฮึบเฮ้ยหลบได้หมด
เงียบเงียบ แมงมุมยักษ์
แต่ที่นี่มันไล่ตีหลังอยู่พี่ทำไงอะ ให้มันสู้กันไหม
บอสกูโดดละ
พี่บอส
ตายตัวเลข
หรือไว้มี
เอา เล่มันยังตามมาอยู่นะข้างหลังอะ
ข้างหลังมันยังไล่อยู่นะ โคตรบ้านงานเลยเฮียผีเนี่ย
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี ข้างบนหลังคา
แล้วมึงจะเอาไงกับหลังเรา นี่มันกำลังค่อยๆปาอยู่ ต้องเข้าในบ้านหมดเลยถึงจะมีมีของ
อืม
บนหลังคาก็มีนะ ของเต็มเลย
เฮ้ยเนี่ยของเยอะเลย
เฮ้ยเสียงเด็กร้องไอ้เหี้ย
ปืน flare โดนกู
เชี่ย
ไอ้เล่กูมีสองนัดด้วย
เฮ้ยพี่บูม เห็นป่ะ
ทำไมเสียงมันอ้อมทิศเลยวะ
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
ไม่เอายิงอย่างข้างนอกเดี๋ยวกลัวแบบโพลีกอนติดหน้าต่างหมดเลย
อ๋อเนี่ยนะ
โดนกูไอ้สัตว์กูเบื่อพวกมึงละ
<laughs> ตายแบบโคตรนิ่มอ่ะ
เหี่ยวเหี่ยวไปซะไอ้เหี้ย ไปเราขึ้นเราขึ้นเราขึ้น
ไป radio tower ระวังเจอผีบ้านงานนะ
ตาขึ้นโคตรเหี้ยเลย
แล้วไงต่อเนี่ย
ขึ้นไปอีก
กด E ครับเหมือนเล่น Far Cry อยู่เลยวะ เฮ้ยนี่ไงเหมือน Far Cry เลยเปิดสัญญาณเปิดสัญญาณเปิดเสาสัญญาณ ใส่ครีมจุ่มนมไปเลย
First you need to turn on the generator.
พ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยแล้วเพิ่งผ่านมา เพิ่งบอกไอ้เหี้ย
เติมน้ำมันว่ะ
อ๋อ
อ๋อ
นี่ขึ้นอีกรอบ
หัวร่นนะทำไมเค้กหัวร่นนะเอาไม่ไม่ร่น
นั่นสิทำไมหูหนูหัวโล้นอ่ะ
เล่ มันต้องใส่ฟิว
มันกดส้นตีนเปล่าวะ
มีคนร้องเพลงอยู่
ผมเสียใจ
หลบด้วย
ลองโดนไหม
ลองดูดิ
เรื่องมันไปโดนดิ
อะไรพี่ตากล้องอะตากล้องอะ
ไม่เล่เรามาโดนดิ
<laughs>
เอา
พี่เค้กวิ่งไปแล้ว
เอ้า
เค้กเขาไม่ทำอะไรเค้กเลยเหรอ
เฮ้ย
อะไร
หน้าก็ไม่ได้สวยเนี่ยเฮีย
อ้าว
เฮ้ย
อืมอ๋อ
เอ้า
อ๋อถ้าเข้าไปใกล้แล้วคือมึงต้องมองอย่างเดียวห้ามหันหน้าหนี
แล้วมาทำหน้าแบบเขาไม่ได้ทำนะตัวเลยอะ โอ้วัด เอามันเห็นมึงปลาเลยกูคุยเลยวะ โอ้ยแล้วโจ reflex ไอ้บอสมัน fake shot อ้อขวาเลยวิ่งเลยไอ้บอสขึ้นจะขึ้นยอดเสานะ
อันนี้ป่ะตรงเนี้ยที่ที่จอดฮอเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่เนี่ย
เชี่ย
รอเลยบอสอ่ะขึ้นมาแล้วดูดิลิงอ่ะลิงปีนเขาอยู่เลยแต่
เอ้ย
อะไรวะ
ฟิวดิบอส
เออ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 
สองอัน
ผมมีผมมี
โยกสวิตช์
item ลับว่ะ
โยกสวิตช์สองที
ผมมี item ลับพี่พี่เห็นปะ
กึกกึก
อืม กึกกึก
รอฮอเลยเว้ยเล่ เฮ้ยเชี่ยน่ะ
<laughs> item ลับ คืออะไรไม่รู้แต่
พี่หมามาแล้ว
เฮ้ย กระตุกไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไหนวะหอ
เฮ้ยเสียงได้ยินเสียงแล้วเฮ้ยนี่นั่นไงนั่นไงนั่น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 
ไหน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 
เห็นไฟปะเห็นไฟปะ
ไม่ได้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 
เฮ้ย
โอ้ยเชี่ยเลย
ไม่ได้เหี้ยอะไรวะ
ไม่ได้อะไรวะไม่ได้เครื่องลงไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยจะยอด
ฮอมันจอดยากอยู่พี่
จะรอดเหรอ
จะย่อ
จะรอดแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วอุ้ย
เฮ้ย rescue อ่ะเป็นฮอแบบกู้ภัย
แล้วคือไอ้นั่นมาว่ะไอ้ นั่นอะแมงมุมอะ
ไม่เป็นไรเรามีปืนเนี่ยฮอ
อ้าวค้าง
ว้าย
เฮ้ย
กว่าที่แบบโคตร
อ้าว
ไอ้
เหี้ย
โอ้โห
เดี๋ยว
<laughs> มึงอยากขยับดิ
ตายหมด
ไม่ได้เดินนะเมื่อกี้
เขี่ยเอ้ยไปขึ้นขึ้น
ขึ้นไงอะ
ขึ้นไงอ่ะ
นี่ไงยี่สิบกว่าวิเราต้องอยู่รอดให้ได้เหรอเอาเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
พอแล้ว
เฮ้ยอุ้ย
เอาเอาอะไรอะภาพอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันคือแบบไอ้นี่ไงที่วิธีการแบบไอ้แก้แก้คำสาปไงน่ะ คุณสามารถเรียกเฮลิคอปเตอร์มาช่วยให้ตัวเองออกไปได้แล้วคุณก็ เข้าไปถึงเหตุการณ์
ไปสถานที่
อืม
อันนี้ที่ใกล้ที่สุด เป็นสถานที่กู้ภัยอะ
ไม่มีไอ้คุณคุณเล่าเรื่องที่ฟังเกิดขึ้นในนี้แต่ว่าไม่มีใครเชื่อเรื่องของคุณ
โอ้
อ่ะ เอา เพื่อนของคุณนั้นทิ้งคุณ Your friend have abandoned you เพื่อนของคุณนั้นทิ้งเอ้าเอ้าอ๋อ
เอา
กูขึ้นหอไม่ทันไอ้จัด
เอ้า
AmSoSorry ตายคนเดียว ตัวมึงนะ
พี่บูมโดนทิ้ง
อะไรอ่ะพี่บูโดนทิ้งได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะไอ้เหี้ยโคตรแย่เลยแต่เดี๋ยววิธีเอาวิธีการอื่นไว้รอบหน้าแล้วกันนะก็แค่นี้ก่อน
You a move body giving interviews. I'm just saying I'm amused. But you ain't even flexing.
มา
ไปหาไอ้บอล
And you cool, tatted up, cover warm, different vibe, new improved. But you ain't even flexing. But you ain't even flexing.